สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ใช้แอปพลิเคชันนะคะ หนังหน้าที่แท้จริง <laughs> มาเบิ่งหนังหน้าที่แท้จริงพี่น้องบ่ใส่แอปพลิเคชัน มันโหลดยากคักกระดอกกระเดี่ยแม่พี่น้อง เบิ่งเอาก็แล้วกันเด้อหนังหน้าที่แท้จริงของนาง หนังหน้าที่แท้จริงของนาง บ่ได้เสริมเติมแต่งอีหยังพี่น้อง ข้อยโหลดแอปพลิเคชันบ่ได้พี่น้อง ปล่อยมันไปค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยตามธรรมชาติประสัน มีแบบสวยตามธรรมชาตินั่งจะบนหรือเปล่านี่พี่น้อง มามากินเขาวกับปลาแดกปลาร้าซับพี่น้อง กับแกงเห็ดเฟียง คอยว่าจะโหลด สวยๆไหมอย่างข้าเจ้า <laughs> มาเห็นชีวิตที่แท้จริง งามงามในสายตาข่อยก็แล้วกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข่อย ข่อยบ่มีแอปข่อยโหลดแอปบ่ได้ สงสัย โทรศัพท์ข่อยร่วน มาเลย กินแกงเห็ดเฟียงหวานหวาน ภาษาไทยเขาว่า แกงเห็ดฟาง บ้านข่อยเอิ้นแกงเห็ดเฟียง ไก่พี่น้อง น่องไก่ตีนไก่ จับ ผิวพรรณที่แท้จริงนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะสีนี้แหละค่ะ หนังหน้าที่แท้จริงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บดูภายในจิตใจก็แล้วกันนะคะ อืม จับด้วยพี่น้อง ให้เห็นหน้าสดบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตัวจริงจะหงายว่าบ <laughs> เดี๋ยวตัวจริงจะหงายว่าบ เห็นแต่ในแอปคือยัง เห็นแต่ในแอปนึกว่า โอ้คือมางามลงไหลกระดอกกระเดีย ให้เห็นตัวจริงนำเด้อพี่น้อง นี่แหละตัวจริงบ่ใส่แอปมื้อนี้บ่ใส่แอปเลย เพื่อข่อยก็ว่าจะใส่แอปหลอกลวงอย่าขวางว่าพี่น้องข่อยมากมากเบิ่งคลิปเจ้าของมันมีความสุขแหมพวกเจ้าเป็นเที่ยงข่อยบ่ อัดแล้วก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีก อืม จับดิมันเขากับแก้ว อืม ผู้ใดมาเห็นก็กดติดตามให้ไว้แน่เด้อ ข่อยบ่ค่อยมีหมู่หรอกพี่น้อง บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ